สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอผมนะครับช่อง 7x2 นะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับฮีโร่ครับที่มีชื่อว่า Violet นะ ผมเป็นคนถนัดไอ้ skin นี้นะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไวโอ patch นี้รู้สึกว่าจะมีคนเล่นเยอะนะ แบบนี้แต่ผมว่า patch นี้ไวโอมัน เบากว่า patch ที่แล้วนะ เป็นความรู้สึกของผมคนเดียวนะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห ผมเอาพลังแฝงโอ้ดึงสวยวะ ผมเอาพลังแฝงบีเสื้อมานะผมรู้สึกว่ามันโกงอะ ยิงแล้ว slow อะผมเป็นคนที่ชอบอยู่แล้วนะไอ้พวกสาย slow อะ พยายามสกิดเรื่อยๆนะ โอ้โหสวยนะจังหวะนี้แม่งเกล็กดึงแม่นนะ ไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่าแล้วดึงสองครั้งติดเลย โอ้โหเกล็กบอก skill 2พร้อมแล้วนะพร้อมดึงแล้วนะจังหวะนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะดึง เอ้ยว่าจะยิงไอ้พวกนี้เข้าไหมไอ้พวกอลัม พวกเด็กต้าอะไรพวกเนี้ย แบบนี้มันไอ้พวกนั้นมันจะโกงนะ ไอ้พวกสายดึงเลือดอ่ะ โหถอดเรื่อยๆนะพยายามถอดเรื่อยๆ เอาสวยนะโอ้โหโอ้โหทำไมผมไม่ยิงอลัมวะ ตัวฟาร์มเรามาแล้วนะ เกนอนโดมาแล้ว บวกได้นะถ้าเจอ ฟาร์มเรื่อยๆครับ late game ตัวผมมันก็โกงเหมือนกันนะ ไวโออ่ะ โอ้โหมูราด มาหรือเปล่า โอ้โหแก๊กดึงไม่โดนว่ะ <laughs> โอ้นี่ก็ โอ้จังหวะนี้มูรามันจะเอาผมนะ กดสปินเลยละกัน ก็สวยอยู่นะ โอ้โหแม่งโอ้สวย แก๊กตานี้ดึงแม่นจัดอะ จังหวะนี้ลิโป้อ้อมหลังมาแล้วนะ โอ้โหแม่งเด็กตาดึงเลยอีกแล้วโอ้โหเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะโกงนะ โอ้โหน่าไม่รอดว่ะ โอ้โห ถึกจัดอะไอ้พวกเนี้ย โอ้โหตังห่างกับเทวนัท500เลยเหรอ ต้องเร่งแล้วครับจังหวะนี้ต้องเร่งแล้ว เอาได้เอาหมดอะจังหวะนี้ หาตังก่อน เวลาเด็กต้ากวนเตียอย่าไปปีมนะแม่งไอ้นี่มันจะ เปลี่ยนเป็นเลือดไอ้ damage ของเรามันจะเปลี่ยนเป็นเลือดนะ โอ้ทีมก็ออมมังกรอยู่นะโอ้โหแม่งรัดไม่ได้วะ โอ้โห แม่ง ทีมมาแล้วนะบอกได้นะจังหวะเนี้ย โอ้โหยิงได้ไม่เข้าเลยนะ แต่ก็ต้นเกมด้วยแหละ โอ้สวยสวยสวย อ๋อแม่งเซล แม่งเซลมึงซอยกูยับยับเลยอะ โอ้โห เกือบแตก ไม่ไหวนะต้นเกม แม่งรอเลยเกมละกัน อ้าวแม่งเลตเตอร์ทำไมพูดอย่างนั้นนะ อ้าวยังไงครับเลตเตอร์ โอ้โห ไม่มีใจเหรอเลตเตอร์ โอ้ เทวนัทอยู่กลางนะ น่าจะลงมาล่างแล้ว ได้ดับคลิกกันด้วย ตังห่างกันเยอะนะตอนเนี้ย โอ้โหแม่งบวกได้นะจังหวะเนี้ย ดึงแม่นอะ โหได้อยู่นะได้อยู่นะ โอ้โหแม่งตายหมดวะ แล้วแม่งเอ็นรอยังไง โหได้อยู่ได้อยู่ เอาไว้เหี้ย เอาแล้วว่ามาแล้วว่า1คิว คิวใน6 นาทีครึ่งนะเกือบจะ7 นาที นี่ผมสลับเลนก่อนนะ เลนของผมมันป้อมแตกแล้ว โอ้ป้อมได้นะ โอ้นี่ไม่มีใครเลย โอ้โหมันทำไม โอ้โหแม่งมากันเต็มเลยวะ โอ้โหเข้ามาในป้อมเลยเหรอ โอ้โหมันสวยนะเลสเตอร์จังหวะเนี้ย โอ้โหขอโทษว่ะเลสเตอร์ ไอ้มึงเผลอ เงี้ย เอาแล้วว่าจังหวะนี้นะ4 คิวแล้วนะ มีโอกาสเกิดอยู่นะจังหวะเนี้ย โอ้โหมันอยากเข้าดีกว่ามัน มูลากำลังเก็บสเต็กอยู่ ไม่อันตรายนะ โอ้โหบอกเลยรวย โอ้โหไม่เงินตั้งนั้น ขอคีบหน่อยนะยันดอ เอาแม่งมูลาดมาอีก ของผมเริ่มแรงแล้วนะ เอาดาร์คเซเยอร์ได้นะ เอาไปหนึ่งทีเด็กตา โอ้เริ่มแรงแล้วนะ สวยสวย อย่าฝืนบวกนะจังหวะนี้ เอาอาจจะไปได้นะเพราะว่า ตัวแปลกหน้าลงไปหมดแล้ว2 ตัวดิโป้กับแก๊กอะ ถ้าบวกเราน่าจะแพ้ไฟนะ เอาอีนดอตายอีกโอ้โห จะไปทำไมวะ โอ้โหมันรวยรวยบอกเลยรวย สองตัวหน้าของเขาอะ ไอเด็กต้ากับตัวลำอะ แม่งยิงผมยิงแต่ไม่เข้าอะ ถึกจัดอะพวกเนี้ย แม่งนิโป้รอนะ โอ้โหแม่งสวย จังหวะนี้ น่าจะจบเกมได้นะ จบได้อยู่แล้วจังหวะนี้ เตียวตัวเดียวเหรอ <laughs> ผมขอคิวเตียวตัวได้ไหม ผมไม่สวยนะ โอ้โห ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมก็เจอกันอีกในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ